เราจะมาดูยอดวิวกันครับว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งล้านวิวได้เท่าไหร่ แต่ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่ายอดวิวไม่ได้เป็นรายได้โดยตรงของ YouTube นะครับ รายได้โดยตรงของตัว YouTube นะครับจะขึ้นอยู่กับตัวโฆษณาที่ขึ้นอยู่บนคลิป มีโฆษณามากน้อยขนาดไหนรวมถึงหมวดหมู่นะครับ อันนี้มันจะไม่เท่ากันนะที่เราเอามาให้ดูอ่ะเป็นประสบการณ์จากช่องที่ผมเคยทำผมหาแบบ หนึ่งร้อย วิวเป๊ะๆไม่ได้ก็ที่ผมหาได้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครั้ง รายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ บาท อันต่อมานะครับเป็น หนึ่งพัน วิวนะ รายได้อยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์แปด บาท อันต่อมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก วิวนะครับทำรายได้ไปทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด อ่ะมาถึงคลิป หนึ่งแสน วิวนะครับ แต่ผมหา หนึ่งแสน เป๊ะๆไม่ได้นะครับ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อยสิบแปด วิว ได้รายได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันสุดท้ายนะครับเป็นคลิปล้านวิว แต่ช่องของเราไม่มีคลิปล้านวิว
จนมาเห็นกับตา
แต่เรามีคลิป สาม ล้านวิวนะครับผม ได้รายได้ทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หารเฉลี่ยตกล้านละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท